สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ Honey Duo
ดูอ้อ เฮ้ยอย่าเขินดิ หนึ่งสองสาม
Honey Duo
แล้ววันนี้เนี่ยเป็นห่างหายกันไปนานจากการทำคอนเทนต์
อ่า
พอเรานั่งอยู่ๆเราก็นึกว่าเออทำคอนเทนต์ดีกว่า
นึกถึงเออ
วันนี้เราก็จะมาทำ What in my bag
What's in my bag เอ้
เย
ก่อนเลยว่าตอนเนี้ยไม่มีสคริปต์แล้วก็แบบ real จริง
ใช่
ๆ คือกระเป๋าที่เราเอามาเป็นกระเป๋าที่เรามาวันนี้จริง
ใช่
ๆ เราจะมาดูว่าแต่ละวันของเราที่เรามาเนี่ย เราเอาอะไรมาบ้าง
เอาอะไรมาบ้าง
เพราะว่าทุกวันนี้ต้องขอบอกก่อนว่า
โปรเจกต์
ทำโปรเจกต์การที่แบบอยู่หอเราไม่ค่อยแบบลื่นไหลแล้วก็แบบทำโปรเจกต์เข้ามาในมอเพื่อที่จะทำงานกันเนาะ
เอามาพูดพูดถึงกระเป๋าข้างนอกก่อนเรายังไม่พูดถึงข้างใน
มันเลยก็ได้ไหมพูดถึงกระเป๋าอ่ะ เอามาเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าให้กิ่งพูดก่อนดีกว่า
อ่าก็คือตัวนี้นะคะเป็นของรองชอมนะ
อืม
ก็ไซส์ L ก็คือเอาจริงใส่ได้เยอะมากเยอะแบบมันใหญ่มากแล้วก็สภาพสมบุกสมบันแต่ก็ก็คุ้มนะในการที่ซื้อมา คือใช้ตัวนี้เพราะว่าใช้ช่วงที่เราอะรู้สึกว่าเราแบกของเยอะ แล้วเราก็เป็นคนที่ไม่อยากสะพายกระเป๋าที่เยอะแบบจะมีกระเป๋านู่นกระเป๋านี่อะไรเงี้ยไม่ชอบก็เลยกระเป๋าเดียวเลยแล้วก็จบข้างในนี้ก็คือแบบทุกอย่างก็คืออยู่ใน
อืม
จริงๆอะปกติอะที่เราไปข้างนอกอะเราก็จะมีการว่าอ่ะโอเคชุดนี้
นี้หมดเลย
match กับกระเป๋านั้นกระเป๋านี้แต่ว่าในวันที่เราเข้ามาทำงานเนี่ย
กระเป๋าในอา อืม
เราจะต้องเอาโน้ตบุ๊กมาด้วย
นี่ก็ต้องเป็นกระเป๋าที่ใหญ่สำหรับใส่โน้ตบุ๊กได้
อ่า
คือเป็นกระเป๋านี้จ้า
เฮ้ยแต่มันใส่ได้เยอะมากเลยนะกระเป๋าใบเนี้ย
ใส่ได้เยอะ คือมันใหญ่แล้วมันทนทานมาก เป็นกระเป๋ากระเป๋าปตท
ปตท
ซึ่งได้มาจากการที่ไปจับฉลาก
อ่า
ของที่เขาเอามาเนี่ยเขาเอาใส่กระเป๋าใบนี้มา ซึ่งของที่เขาให้มา เราไม่ได้ใช้ไร้ประโยชน์
เราไม่ใช้แต่เราใช้กระเป๋า
แต่เราใช้กระเป๋าที่เขาให้มาจนถึงทุกวันนี้
อ่า เราเปิดดูพร้อมกันเลยไหมว่าแต่ละอย่างเป็นอะไรที่พวกเราเป็นคนที่แบบว่าพกเยอะอะเอาไปก่อนอันแรกอะขวดน้ำ
อ่ะเดี๋ยวจะเล่าตำนานนี้ก่อนให้ฟังคือ
คืออีกิ่งอาจจะเป็นคนที่พกขวดน้ำอ่ะขนาด หนึ่งจุดห้า
ลิ
ลิตร
อ่า
แต่ก่อนอะสมัยที่เป็นสาวน้อยอ้อยควันจะใช้เป็นกระเป๋าผ้าธรรมดาใส่คาดตัวแล้วเราก็นั่งมอไซค์เนาะทำงานเสร็จกำลังจะกลับหอนั่งมอไซค์ซ้อนสี่อันนี้ห้ามทำตาม
ก็ไอ้กิ่งเนี่ยก็ได้ตวัดขาเข้าข้ามรถมอเตอร์ไซค์แล้วแบบเหมือนแบบ
เออคือพอมันพอเราอะข้ามอย่างงี้ใช่ปะแล้วเราเวลาเราออกอะเราก็ต้องข้าม
เหมือนกระเป๋ามันเหวี่ยง
เออกระเป๋าอะมันอยู่ฝั่งนี้แล้วมันก็เหวี่ยงปุ๊บแล้วคราวเนี้ยหัวค่ะ
อีกิ่งก็กิ้งลงไปกับพื้นถนน
ฟาดพื้นถนนค่ะแบบตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนกว่า
คนที่เข้ามาตอนนั้นอ่ะเขามาจากกั้มแล้วเขาคิดว่าแบบเมากันแล้วเขาก็เลยแบบไม่สนใจพวกเราเขาจริงอะเหมือนเมามากเพราะอีกิ่งอะร่วงมาที่พื้นแล้วทุกคนก็ขำแบบสิ้นสติสมปดี
อืม เออมาจากร้านเหล้า ขำแบบ จริง
ก็เลยบอกอีกิ่งว่าก็เพราะว่ามึงใส่ขวดน้ำอย่างนี้ไงมึงก็เลยล้มก็คิดว่ามันจะไม่ใช้แล้วนะแต่ทุกวันนี้มันก็ยังจะเอา
ๆเออแต่ เออแต่ก็ยังแบบเออมันยังติดขวดน้ำลิตรอยู่อ่ะ
กระเป๋าของกูก็ไม่มีอะไรไม่เป็นสิ่งสำคัญเป็นสายชาร์จแบตเนาะ
ยัง เออสายชาร์จแบตเนี่ยมีเหมือนกันที่ต้องพก
อ่า
เพราะว่าเราก็ระหว่างวันเนาะ
ด้านนอก
พร้อมอ่ะเนี่ยไม่แปลกใจว่าทำไมวันนั้นอะ
ที่เราล้ม
ที่ล้มเพราะว่าโอ้โหคอมนี้ก็ไม่ใช่เบาๆนะคะหนักอยู่เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊ก
อืมอันนี้ก็ iPad เนาะนี่แต่กระเป๋าผ้าไอ้กระเป๋า
อันนี้
iPad ตัวนี้มีคนทักเยอะอยู่นะว่าแบบ
น่ารักนะ
น่ารักเดี๋ยว
บอกพิกัดหน่อย
ซื้อใน Shopee นะคะราคาไม่แพงเดี๋ยวจำจำชื่อร้านไม่ได้แต่
จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะมาแปะ
เออเดี๋ยวลองหาแล้วจะมาแปะดูน่ารักจริงๆแล้วแบบ นุ่ม
เนี้ยเคยคิดที่จะซื้อ iPad เป็นคนชอบจดมือมากเพราะว่าทุกวันเนี้ยเราก็จะพกสมุดเป็นเล่มๆเลยอ่ะอันนี้
ชอบโจทย์อ่า
planner อันนี้สมุดวิชาใดๆคือเราเหมือนเด็กมัธยมเลย
เออก็เป็นแบบสายสมุดอ่า
เนี่ยเราคือจดจริงจดแปะเอยอะไรใดๆคือแทน
เออ planner
iPad ได้
อันนี้ก็จะมีปากกาที่แบบเอาไว้จดแต่จริงๆอะมี iPad นะแต่ว่าพกปากกาไว้เผื่อแบบจดอะไรเงี้ย
จริงๆเอามาแท่งเดียวก็พอนะเพราะที่ใช้แต่ละวันมันน้อยมากที่จะหยิบปากกามาแต่คือกูก็พกมาเป็นกล่องดินสอแล้วมีไม้บรรทัดมีแบบ
เออเออเออ
liquid highlight ทุกอย่างไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
เออ feel แบบไปเรียนพิเศษ
ไปเรียนพิเศษวรรณสอน
เอออย่างเงี้ยก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะอันเนี้ย
กูไม่มีสเปรย์แอลกอฮอล์
อ่าสเปรย์แอลกอฮอล์
ไปดูไรความรับผิดชอบต่อสังคมปะ
เออสเปรย์แอลกอฮอล์ต่างๆแล้วก็มีแมสแมส
กูไม่มีแมสเลยค่ะ แล้วก็มีอาทั่วไปเป็นกุญแจห้อง
อ่ากุญแจห้อง อ่านี่ก็คือ AirPods เนาะ เคส AirPods พร้อมกุญแจห้อง เนี่ยจริงๆเราก็
อะไรอ่ะ ของกูรกเหมือนกันนะ
รกเหมือนกันนะ กระเป๋าโดเรมอนบอกเลยว่ามีทุกอย่าง
อ่าแล้วก็มีอันนี้เป็นเอามาเอามาเผื่อขาย
นะ
อ่าขวดละเท่าไหร่
เอามา ขวดละสี่สิบเก้าบาท ถ้าซื้อสองขวดเหลือเก้าสิบบาท
อ่า
ถ้าเกิดได้ขายเดินไปเจอใครซื้อก็ขายเลย
เออ
คนที่รู้จักก็จะรู้ว่าเราขาย
เออก็พกมาตลอด
ใช่
อันนี้ก็มียาเนาะที่กิ่งพกก็คือมีวิตามินเอยแล้วก็อันนี้เป็นยาแก้แบบปวดท้องเมนหรือปวดหัวอะไรเงี้ยเออ
เยอะอยู่นะยา เป็นกระเป๋าตังค์
หมากฝรั่งโอ้โห
หูฟังกูควรเอามาออกมาพร้อม AirPods เนาะ
มีที่มัดผมเพราะเราเป็นคนแบบติดมัดผมเผื่อเผื่อแบบว่ากินหมูกระทะอะไรเงี้ยที่วันนี้จะไปก็พกมาไว้
อืม อ่าอ่าอันนี้อันนี้จะอยู่ในรูปแบบของการหนีบไม่ว่าจะใช้กระเป๋าใบไหนก็จะหนีบหยิบไว้ตรงหูหิ้วเพราะว่าหยิบมาใช้ได้ตลอด
อ่า อันนี้ก็กระเป๋าตังค์เนาะกระเป๋าตังค์จริงๆก็มีทุกอย่างในนี้เหมือนกันเยอะ ไม่มีเงินหรอก ไม่มีเงินหรอก
สุดท้ายแล้ว มึงเอาก่อนไปอีกอันนึง
อ่าอันนี้คือกระเป๋าในกระเป๋าอีกทีนึงเป็นกระเป๋าแบบ พกแบบ ลิปต่างๆเครื่องเครื่องสำอางต่างๆน้ำหอมพกพา
อ่าง
เอ่อ Contact เพราะว่าเราแบบใส่ Contact เนาะเผื่อแบบไปนอนที่อื่นอะไรเงี้ย อุ๊ยไปนอนที่อื่น กุญแจยาดม
มียาดมด้วย
ยาดมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือไม่มีอะไรหรอก
ลิปพกเยอะมากในหนึ่งวัน
ลิปพกเยอะค่อยมารีวิวลิปไปคลิปหน้าแล้วกันเนาะเอาลิปมารีวิวกัน
อืมเดี๋ยวมีวันรีวิวลิปอันนี้เป็นคนที่แบบว่าไม่พกลิปแต่งหน้ารอบเดียวแล้ววันหนึ่งจะไม่เติมหน้าอีกเลย
อืมแต่ว่ามาขอเพื่อนแทน
ใช่มาขอเพื่อนแทนพอพกมาชอบหล่นแตกหายอะไรอย่างเงี้ยหลายๆแล้วเราคิดว่ายังไม่มีสีปากให้ไม่ให้ลิปใคร
หายอืมอืม เดี๋ยว อ่า
ไม่พกมาเลย
เออ
อันนี้เป็นอย่างสุดท้ายนะคะก็เป็นหวี
หวี
นี้เอามาใช้ในรูปแบบของกระจกอย่างเดียวไม่ได้ใช้หวีแหละเพราะว่าหลังจากที่ทำสีผมเนี่ยผมก็สูญสิ้นสภาพบุคคล
ก็ประมาณเท่านี้ที่เราพกก็ โอ้โหน่าจะหลายโลเหมือนกันที่พวกเราพกกันนะเพราะว่าโน้ตบุ๊กเอยอะไรเอยก็คือไหลสุดไปแล้วนะคะถือว่าเราเนี่ยก็พกของเยอะเหมือนกันนะถ้าเทียบกับแบบผู้หญิงหนึ่งคน
อืม เยอะ เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของความปวดไหล่
เออเออไป
เป็นคอนเทนต์ที่แบบมันขึ้นมาเกิดขึ้นมาแบบปุบปับเนาะแล้วมันก็จะจบลงไปแบบปุบปับด้วยนะเสร็จแล้วสวัสดี
ขึ้นมาเลยเออปุบปับ อ่า
แล้วจากกันไปได้เลยตอนนี้
เออเออใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้หรือขอเข้ามาได้เพราะไปบอกแล้วเราอยากจะทำจริงๆเราก็จะหาทำให้
แต่จริงๆเราจะคิดเรื่องคอนเทนต์ตลอดเวลา
เออคิดคอนเทนต์ตลอดเวลาอยู่แล้วจริงๆมีหลายคอนเทนต์นะที่พวกเราคิดมาเรารอดูว่าจะเป็นอะไรเนาะ
แต่แค่ไม่ทำจริงแค่นั้นเอง ว่าไหนจะเกิดขึ้นจริงนะคะ
สวัสดีค่ บ๊ายบาย